ของก็มาแต่ในเมืองพี่น้องมาฮอดอันหันเซาแสงแล้วเบิ่งแหน่
กำละสิบบาท
อีแม่เฒ่าอันหมู่คุณยายเรากำลังไปขายของ สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้
แพงอะไร
จักหลายจักน้อยแต่ว่าบักทั่วบ่มี
สู่คนสบายดีตอนเที่ยง
ไข่แล้วก็มันมีปั๊บมันมี
เบิ่งแหน่จะแม่นว่าดูพี่น้องเฮ็ดก็ได้ขายอันนี้ถุงละยี่สิบบาทสะอ่อนเด้
บักข้าวบักเด้ออันนี้เฮ็ดนะ
เฮ็ดน่ะของลูกเราเราน่ะไปเลาะขายบักเขียบ
เฮ็ดน่ะแหละ
แล้วก็บักถั่ว
สบายดีจ้า
ปลาแหล่เราเลยสิหับไปขายต่อมึงเนี่ยพี่น้องมักถั่ว
กำละสิบบาท
มัดซ้ำค่านี่เนาะ
สิบบาท
พอนซะก่อนจังซื้อ
บ่ยันเราขึ้นราคากันสิไปพอ
ระวังล้มเด้อ
ป้าโถเบิ่งแหน่มาเขียบ
โอ้ย บ่ปู
โซดูป่ะทงละสามบาทเบิ่งแหน่หมากซ้ำหัวนี่สามบาทเดี๋ยวนี้พี่น้อง
ถุงละสามบาท
นี่ขายถึก
ผู้ไผเอากับเมื่ออยู่
มีแต่หมากใหญ่ๆ
ๆอ่อนซอนเด้อ
ดอกไผเอานะกันแม่อันนางจันเอา
คือกระโดด
พอนซื้อ
นะ
แต่ว่ามาเขียบยังอ่านมาเขียบนางบ่
ลำซื้อ
โอ้ยก็ควมแม่
แม่น
เออเฮ็ดคือของยาแดงแล้วกันเฮ็ด
มันเลยแล้วจ้ะ
นางมึงแหน่หมักถั่วเรา
กับล่างเท่านั้น
มีหมากมีหมากหยังอีกทางลุม
ยา
มีหมากบวบนำ
กินบ่ทานนี่อะ
บ่ค่ะให้แม่ย่าไปขายโลดจ้ะของเป่าก็มีอยู่เฮือนบ่เอาก็ย่าลูก
หมักบวบเอาบ่แสง เอาหมักบวบดีกว่า
ของเป่าก็มีใส่แม่ย่าไปขาย
บ่ทะ
อันนี้
เอาให้
ไปซื้อ
หมักบวบ
ในกัวจักหน่วย
เฮ็ดนำไปนี่ อันเล่าอันนี้
อีแม่เท้า
เล่าอันนี้เว้าหยังกับของปูตื้อนี่ของเฮาได้ได้น้ำยาแดง
อีแม่เท้า
อืม
ถูกถูก
ทิ่มไว้
ทิ่มไว้น้ำให้
นี่ไปป้าที่อู่นี่รับไปน้ำรถ
ไปน้ำรถอื้อ
ว่าสิไปอยู่ได้เดียว
สบาก็ย่าง
จะ
นี่นะ
ผู้ที่เอานี่ก็โอ้ยบ่
ไปไสจะไปทางใด
เอาข้าง
มีเวลาเอา
โซเลกัน
ข้างลงหายา
กูมาจำหัน
เฮ็ดบ่
กบไป
ละกันเพราะเพื่อ
ฟังฟังฟัง
หาเก็บมาเก็บแล้วก็ลงซื้อ
ทงเท่าใด
สิบบาทเนาะ
ยากบเอ้ยฉัน
เฮ็ดออกแล้ว
เอาเฮ้ยเอาบ่หมักบวบ
ทงละสิบบาท
ป้าดตัวแสง
หมักบวบทงสิบบาททุกคน
เขา ไว้
อย่าแนมหนานะ
เออเดี๋ยวเราเอา
อืม
อีแม่เฒ่าทางลุมมันมีหมากต้นอยู่
บ่ท่าโอ้ย
มีหมากต้นอยู่ทางลุม
ยังล่ะ
จ้าน้อง
จ้าจ้า
อันนี้
หาบ้างไงล่ะ
หาเบิ่งว่าเลย
หายัง
หาหมักบวบแล้วซื้อหมักบวบซอย
ว่าจะไปไว้มันส่วนประเด็น
เพราะว่าปีนี้แม่ซ้อนปลูกหมักบวบบ่เป็น
เมาอะไรเงี้ย
จ้าเมา
พอซื้อแล้วเขียบหน่วยใหญ่ดีเนาะ
ข่อยก็สิไปขายถุงละสี่สิบบาท
มีหมากตุ๋ยอยู่
เออแม่นความเจ้าเขาแหละเจ้าก็
ไผ
ป้าโถเบิ่งแหน่หาไปขายต่อ
เอาไปไหมยะ พอพอทายให้หกสิบเขาในเงินห้าหาสิบบาทโลหนึ่งทายนะ
บ่ได้ซื้อไว้ให้อยู่เนาะ เจ็ดสิบบาทนะอ่ะ
ถุงเท่าได้นี่ไม่แถว
เก้าบาทนะ
เดี๋ยวเขาบอกเอาอีกนะเอาไปขายไม่ได้ที่ได้
เอาให้ในถุงหนึ่งนี่เอาถุงหนึ่ง
นี่
เอาเวลาอยากได้ทงนี่
บ่ว่าพี่บ้า
นี่เอาถุงนี่
นี่นี่นี่ทงนี่มันจังใหญ่หน่อย
กูบ่ได้สิไปขาย
ปอโถเมาเมาซะต้อย
นี่ตรงนี้นี่หน่อยนี่
เงินเฮาน่ะมีแต่ลูกนะแม่ยะ
เอามาใส่กล้องแล้ววันดูยักกบเอ้ยฉันไว้ไว้
สามสี่ด้วยก็โลแล้วเขาว่าเฮาเลยใส่
เราเบิ่ง
ยักกบ
เฮาไปโลกลัว
บ่
ฉัน อัน
อีแม่เฒ่าอะ
ไปหาเห็ด
หกสิบเจ็ดสิบบาทนะ
อ่ะ
บ้านซ้อนใส่เงินบาทเด้อพี่น้องเห็นบ่นี่ มีแต่เงินบาทเนาะ
คันเงินกีบเขาจะบ่
เป็นเงินบาทเงินเหรียญ
น้อยหกสิบเนาะกับถั่วพอดีพอดีละกัน
สิบบ่สิบสี่บ่หรือสิบสาม
เออ
เงินอยู่เงิน
อ้าว
ถูกต้องตามซะ
พุ่นเด้อ
ขอบคุณจ้า
มักบวบบ่
<laughs> ทงละสิบบาทได้นะค่อยเอาแล้วสอง
เดี๋ยวจังว่าเอาเงินอยู่เงิน
ซื้อให้
แม่น
ได้ยายเด้อ
เออ
ซื้อมาให้อีแม่
เฮาก็ผัวก็ไปหาป้าก็บ่ได้จะว่าสิแกล้งใส่ป้า
ยอดมายายจังแว่เด้อ
นี่น่าใส่อู้ยายนี่ไปหาขายมาเขียบไปเด้อ
ได้หลายลีเนาะยายบ่
ย่านแต่ว่าได้ย่านโต๊ะแล้วเนาะ
ปลาแหล่นะเมาทั้งเฮ็ดเมาทั้งบักเขียบสุดยอด
เฮ็ดกะขายอิหยังกะคอย
ขายทุกอย่างมักมักถั่วมักบวบอย่างละสิบบาท บักอันเขียบซาวบาทพี่น้องถือๆมึงในนี้แล้วมัดใส่ก้นรถไปโลด
มาเคียบถุงละเศร้าเอา
ซ้ำสิเอาเงิน
ถามมึงประเด็กเอาเอา
บ่ถุงละเศร้า เอาเอาไปเอาไปเอาไป
มาเขียบเพื่อมาเขียบมายังวะ
คนข้างไง
มาเขียบหาแล้ว
เขาบอกมายัง
เรียกแพงถึงมาสู้เลย
ที่ไปหาเฮ็ดบ่เว้ย
เออไป
ไปทางไหน
หัวเขาบอกจะโคตรขึ้นกับพระไป
อยากไปนำเด้ ป่าอัดโท
งัวกับสิผูกไว้หันสะก่อนแล้ว
เฮ็ดออกพี่น้องเบิ่งที่ออกตามกระตารถเขาเจ้านี่เป็นธงเป็นธงอยู่ ออนซ้อนเด้
ตัวเศร้าบะ
ตอนนี้เฮาอยู่บ้านจ้ามื้อนี้บ่ทันได้ลงคลิปเลยเนาะทุกคนเบิดมื้อแล้ว มื้อนี้ซอนสิมาเฮ็ดขนมกล้วยทุกคน
สบายดีป้าลุง
เฮาเห็นมาแต่ในเฟซเนาะ ขนมกล้วยแต่ว่าสูตรนี้บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้ เฮ็ดสไตล์แบบทอดกล้วยนั่นแหละเนาะ อันนี้คือซอนเตรียมไว้แล้วกล้วยน้ำว้าเนาะ เราใส่แป้งลงไปคิดว่าจะใส่ประมาณนี้ แล้วก็ใส่กะทิลงไปทุกคน อันนี้ก็ไม่ได้สร้างเลย อุ้ยมีแป้งอันนี้นำ ใส่แป้งมันกับแป้งข้าวเหนียวเนาะ อันนี้แนวสั่งมันสลบแล้ว มันแบตมันเบิดบ่ มันโลแล้วเนาะ โลแบตเตอรี่ น่าสิประมาณนี้ มีแต่กาเอาอย่างเดียวนะจ้ะ เจ้ามันสิแซ่บอยู่ เฮ็ดกินเองนะจ๊ะ ก็คืออยู่ได้ทำ นี่ทุกคน ดังไฟให้หน่อยเฮ้ย นี่เตา
ทาน
ถ่านอยู่ในหลุมนะคือว่าเขาสิใส่แบบเตาถ่านเนาะ ปลาโถเจ้าดังเป็นอลิติหำ
อยู่ไสบ่มีค่ะ
ถามเอ้ยแสงดู
นี่
เออ ก็เป็นตาแสบอยู่อันนี้คือบริเหตุหลายปานใดเนาะพอเป็นขนาดทดลองใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่งาลงไป
ไม่ใช่แนวอ้อยเด้
บ่เห็นบ่ได้หันนะ เอาที่มาติ ที่มาลีน้ำข่อยแน่
แล้วผมมีแนวอ้อยไผ่
แม่น
รถไฟกับบ่มีแต่ไป
งั้นทุกคนเราก็จะใส่งาโรยลงไปเนาะ
วู้ นะอนุยอ่ะ
นี่
ไม่มีจริงๆนะ
ไม่มีแนวอ้อยไฟ
คืองานี่ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายเนาะแต่เขาก็คิดว่าคันเขาใส่หลายมันก็น่าสิไหม้นะ แล้วก็คนให้มันเข้ากัน คิดว่าต้องออกมาแซ่บแน่ๆเลยนี่ ซ้อนใส่ถุงมืออยู่เด้อเนาะ ถามเจ้าว่าสิแซ่บอยู่ ถ้าซิมก่อนเด้อ ใส่อีกบ่งา พอบ่
อ้ามเปิดมาปาดมาเกิดจะนะ
อืม บ่ผิดหวังแน่นอน
มาอ้อยไว้
ขนมกล้วยจ้า หอมน้ำกะทิ เดี๋ยวเราดังไฟก่อนเนาะจั่งสิ นี่เด้พี่น้อง แต่ยังบ่รู้ว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใดเนาะ เปลี่ยนกระทะแล้วเมื่อกี้นี้มันติดหมุนอุ้ยปุ้ยเลย นี่ให้มันแหมๆแบบซี้เลยจ้ะ ผู้ใดเคยกินแหน่ แต่ว่าสวรรค์ตามมาแต่เฟซในไทยเนาะ ชิ้นแรก
อ่ะ ชิ้นที่สองดูบัดนี้ ดีกว่าเก่า อันแรกอหลีกะเบิ่ง
อันนี้คืออันแรกของแท้
อันนี้คือแรกจริงๆ
ถ้ามันหลายผดบ่ใส่ซ้ำนี้
บ่ต้องเอาหนาปานใดก็ได้เนาะ มันจั่งสุกไว
ข้ามเฮ็ดขนมอันอย่างเดียว นี่จ้า คือแล้วชิ้นที่สอง อันนี้ขอชิมก่อนเด้อทุกคน คือเหนียว โคตรฮอตเลย ฮอนฮอน อืมแต่จะกินยาหม่องอีแม่เฒ่า ก็แซ่บ ก็เป็นมะกล้วยกับแป้งเหนียวๆออกกลิ่นกล้วย มันก็เปรี้ยวนิดๆ
กล้วยเราสุกบ่คักเดะ
ปองมันฮ้อน อืม เออคืออยู่
มันต้องใช้ไฟอ่อนอ่อนเนาะ
อืม อ๋อจะอยากเบิดเตาแล้ว
อื้อ
ชิมไหม
ให้มันเย็นซะก่อน
ก็แซ่บ หอมมันในงา ผ่าน
ไหม
ว้าว
โอ้ยคือพี่สาย
เป็นตาแซ่บอยู่ทำ
เป็นตาแซ่บมาก
กินคือเป็นตะขี้สี
ถ่ายไกลๆเฮ้ย อู้
อื
คน
ม
เสร็จแล้ว นี่ชิ้นที่สองเนาะเดี๋ยวมีชิ้นต่อไป ใน
ย่าง
ชิ้นต่อไปใกล้สิเบิดแล้วแหละทุกคน เพราะว่าบ่เฮ็ดหลายเนาะทดลอง
อีลอยนะอิงอยู่กกขาม
ทอดนะได้ แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่ารสชาติสิออกมาดีบ่เดี๋ยวสิให้ทุกคนได้ชิมเนาะ แล้วแล้วทุกคนมันก็เป็นขนมทอดนั่นแหละ มันก็เป็นขนมแบบกล้วยทอดนะเนาะ ชิมดู
สบายดีเด้อ
ตุดไปอีกตุดไปอีก
มาเด้อเด็กๆ มาซิม สิผ่านบ่
ฮ้อนเดี๋ยวลองมันลวกลิ้น ทำไปชิมดู
มือเขาเอง
เออบ่
ฮะ
บ่แซ่บ
<laughs> เอาเจ้าบ่รักษาน้ำใจข้อยเลย ข้อยได้เฮ็ดนี่นะ
ดูบ่เป็นบ่
เอาเอาเอา
แม่ซิมดูแม่
มันบ่เป็นเงียบออกวะมันแบบใหญ่สิ
อือจืด
มาชี้แม่พระ
บ่แซ่บ
ฟ้ามาเร็ว
มาพี่ลูกมาพี่ มาพี่มานั่งพี่
มากินขนม
ไว้
เดี๋ยวคือบ่ใส่น้ำตาลหลายๆนะจืด
มันสิไหม้ แสดงว่าเจ้ากินหวานแฮง
มานั่งค่ะ
ใส่น้ำตาลหลายมันทอดมันแบบว่าไหม้ก่อนสุก แม่ระวังร้อน
ขนมกล้วยเออ
นั่งนั่งซิมดู
กินทำ
มันร้อน
สบายดี
เจ้าสีกอันใหญ่บ่ได้ดอก
สบายดี
นี่
ป่าลุง
กินมาหำ
จ้า
กินบ่ เบี้ยเอาเรื่องเอา
ดึงเอาหลายๆดู
มัน
เป่าก่อน <laughs>
มันจะคนเขาดึงเวลาแล้ว
เออบอกแล้ว ดึงเป็นแผ่นแล้วไปเป่าแล้วนี่ดึงแบบไว้ซื่นนั่น ดึงขึ้น
อืม
เออ เป่าเป่าบัดนี้เป่า เออ
มันงา
เราแม่หอมงาเด้ แต่สำหรับคนที่มักหวานนะก็สิบอกว่าไม่หวาน มันหวานหน่อยก็แซ่บอยู่
พอดีแล้ว
เนาะ
บวน
อืมระวังเป็นเบาหวานเด้อเจ้านะ
โอ้
ดีๆลูก
จำนี่แหละพอดี
นะ
กิน
อืมแซ่บอยู่
ทานกว่านี้ก็บ่อันนั้นเป็นไร
แซ่บอยู่แม่
กล้วยเนาะ อืมแต่
อืมนั่น เออเออเออ
มันมัน
ใครจะว่าไม่แซ่บก็สร้างนะไม่เท่าฉันว่าแซ่บ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
นี่
มันหอมมันหอม
บ่แซ่บแห้ง
แซ่บอยู่บ่ได้แซ่บไป
งานงาน
ดึงเอาไปเป่าบังหามดึงเอาสิ้นใหญ่จิกให้น้องฟ้านะหามทำ ดึงเอาโลดไม่ต้องเกรงใจนะ
ยุ่งเลยมัน มันแซ่บ
กลัวแต่มันลวกมือคุณนั่นแหละค่ะ มื้อหน้าค่อยสิมาเฮ็ดขายเด้อแผ่นละบาทซื้อบ่
บอกบ่คือ
ปาดโถ
ทันทีนะคุ้มเรา
อื้อ
ซื้อ
มีแต่อยากตูดนะ
บ่เสีย
แต่ตูดเธอทำเนาะ
ห้าสิบสตางค์
บ่แซ่บอย่ากินเด้อไผบ่แซ่บ
อลี
หึ
ใครเป็นระบาด
แยด บาดใจเรื่อง <laughs> เป็นอะไร
บักเลี้ยงกับบักซอง
พอกินอยู่ฟะ
เบอร์เข้าโรงเรียนบ่ไร
อืม จีกินเร็ว
ภาคบ่มนี่บ่
บ่ได้ไปโรงเรียนนำผู้สาวนี่กะ
ห้ามเป็นไข่เป็นวัดกันไปเบิด
ไม่มีเงินมีเงินแล้วไม่มีอันจะกิน
เป็นยัง
ไม่เห็น
เมื่อเข้าหัวม่วงบ่
อืมโรงเรียนมันจั่งใกล้
จังแม่นยังที่ยัดไอ้ทำฮะฮะจะยังผมบอกคน
ผู้ใด
จ้ะ
<laughs> เออ
มองผ่าว่าเขียด
แล้วคู่กับ
ตอบได้ดีมาก
จะคู่
มีหมู่อยู่แต่ว่าบ่ได้เข้าอยู่แต่ว่า
บ่ บ่ได้เข้า ไคแต่มันโรงเรียนอยู่กลางบ้านแล้วมันกล้าป่าเนาะ อยู่พี้พาโรงเรียนอยู่ป่า เด็กน้อยก็ยามเลิกนะพากันแล่นเล่นแถวป่าพู้น
มีแต่คน
อยู่พี้นะแม่นบ่ทำ
แบบนักเรียนที่เขาเลยทำโอ๊ย
ไปหาเล่นแถวป่าบ่เจ้านะ สมพอผมจั่งยาวคือคนป่านี่
กินชู
ตาก็โกนเขาโกนเขา
เราไปเรียนอยู่ป่ามีแต่ตัดไม้หรือได้บาท
เอฟ ซี ถามว่าเธอบ่ได้เจ้าสิไปตัดผมผมยาวๆแล้ว
ตัด
กำลังเบิดความหล่อค่ะว่าตอนนี้ ไปตัดเด้อ
แล้วสิจงแม่นคือไอ้อ๋อยบ่จัก
หึ เจ้าสิจงยาวๆบ่ เพราะว่าจงผมยาวแล้วอย่าคือแบบแปลกๆเนาะ
เดี๋ยวคือคนป่าผมยาวๆ
เฮียนกันจง
ความจริงนักเรียนเขาเจ้าบ่ได้ให้จงยาวเดะป๊าด
ทำ
ฮ้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตน
ข้อยเห็นในอั่น โทรศัพท์ ไผผมยาวแล้วเรียนหนังสือบ่เก่งเขาเจ้าว่า เลือดมันสิไป มันสิ อั่น ไปในผมเนี่ยมันส่งไปเลี้ยงสมองบ่ได้
อืม
ไผผมยาวแล้วเรียนหนังสือบ่เก่ง
ขนาดนั้นยังขึ้นบ่ได้เลยตอนนั้นผมยาว
<laughs>
เจ้าคิดบ่ได้
สมพอทำนี่แล้วผมยาวจะรับปึก
<laughs>
ตัดออกผมยาว
เออผมยาว
โอ้ย
ตัดออกจังไปบวชเป็นมาซี่เลยจังฉลาด
ฝูเรียนรับตัดแล้วเด้อค่ะ
แล้วแล้วเป็นบวชบ่
จังพ่อยังพ่อจังฉลาด
ข้อยก็สิตัดก่อนซะข้อยคิดหยังบ่ออกเลยช่วงนี้บ่รู้ว่าสิถ่ายคลิปหยัง มื้ออื่นข้อยสิแถหัวโล้น
หัว
<laughs> ข้อยจั่งสิคิดออก
พอเราแพ้หัวโหลดแล้วคิดออกได้ทำ
จะบวชโลด
<laughs>
หูแล้วว่าสิไปอยู่วัดแล้วอ่ะ
บวชน้ำเนื้อคู่ใหญ่
จังพ่อยังยังพ่อจังตัดผมจังหลอน
เป็นลูกทิพย์จะคู่ใหญ่เลย
บวชนำแหน่ครูใหญ่เว้าอย่าคือเลาเสียชีวิต
อืม ยามพ่อแท้หัวยามพ่อจั่งจื้อได้เทศน์นะ
อืม
เทศน์หลายบทก็จื้อ
เอาปากโซ่ ว่าบ่
กิน กินดีๆนะคะ ห้ามงม ดึงเอาไปเป่าลูกมันร้อนแรง บ่แซ่บหากินอยู่บ่ถอย โอเคพี่น้องซั้นแล้วก็ส่ำนี้แหละเนาะ คลิปนี้ก็สิได้ขออนุญาตลาแล้ว ขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อเนาะ
เอาลูกไปมา
ไปแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้า สบายดี สบายดีเด้อค่ะ
สบายดีสบายดีป้าลุง
เดี๋ยวนางก็เมือแล้วค่ะ
สิเมือแล้ว ค่ำแล้ว